ขอบคุณค่ะ ไหนไหนอ้าปากให้เขาดูเร็วอ้าปากอ้าปากก็คืออ้าปากเร็วอ้าปากกับอ้าปากอ้าปากเออ
โอ้ เอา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  ไปแบ่งให้ตัวเล็กเปล่า
ขอบคุณค่ะ
ไปแบ่งให้ตัวเล็กหน่อยแล้วพร้อมกัน
ตรงเวลาแล้ว
ลูกช้ากว่าใช่ไหมคะ
ช้า
หม่ำไปแล้วอ่ะ หม่ำไปแล้วเหรอตัวเล็กอ่ะ
ไม่มามแล้ว
ไม่นวดเลยเหรอลูก
ไม่นวด
อาเซียวนี่มา ต้องถ่วงเวลาแม่ไว้แล้วก็ให้ลูกกินมาลูกมา มามาลูกมาอายุ มามามาเร็วมามาเก็บกล้วยเร็ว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 
ตอนนี้อิ่มแล้ว
มาลูกมาเร็วเก่งเก่ง
อิ่มแล้ว
กินเยอะแล้ว
ตัวเล็กอ่ะขายังสั้นอยู่เลยอ่ะ
เก่งคนเก่งมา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 ลูกมา มามาเร็วเร็วเร็ว เก่งคนเก่งคนเก่งเร็ว
ต้องชม
มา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 
พี่บอกต้องชม <laughs> แล้วแล้วเห็นไหมลูก
ยังยังยัง
เออ
ยังยัง
เร็วเร็วเร็ว
ตัวเล็กยังไม่เห็น มัวแต่อะไรอยู่ก็ไม่รู้อ๋อเออใช่
เห็นเคี้ยวอยู่ เคี้ยวลูกเมื่อกี้อยู่หรือเปล่า
อา ปากอาปากอาปาก อาปาก
อ่า
ไปแล้ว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 